พามาชมรุ่นท็อปสุด หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส นะครับ มาพร้อมปี สองพันสิบหก แล้วก็จดทะเบียน สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตัวกันชนหน้า สเกิร์ตข้าง กันชนท้ายนะครับ ก็เป็นตัว Type R เต็มระบบนะครับ พร้อมทำสี two-tone ให้แบบนี้นะครับยังไม่พอล้อแม็กก็มีการเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้ว พร้อมยางเบิกใหม่นะ เป็นยางลายซ้อมนะครับ ก็ดอกสวยๆนะครับ ใช้กันมาสัก ห้าหมื่น กิโลเราค่อยเปลี่ยนกันแล้วกันเนาะ ด้านบนเขียนว่า VTEC Turbo ครับ อันนี้ของแท้นะจ๊ะ ก็บอกเลยว่าเครื่องเขาค่อนข้างแรงแล้วไปใส่โบ๊ทวานะครับ เวลายกคันเร่งขึ้น ก็จะมีความเท่ขึ้นด้วยนะครับ นี่คันนี้เนี่ยมีการทำท่อมาใหม่นะครับ เป็นท่อไทเทเนียมนะครับทำจากรุ่นพี่อยู่นึงนะครับที่อาร์ตท่อซิ่งนะครับ เสียงก็มีความดุดันมากขึ้นด้วยนะครับ ข้างในเป็นอย่างไรนะครับ นี่รุ่นท็อปสุดเนี่ยจะได้นะ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับ จอนะครับ เป็นตัวระบบ เอช ดี เอ็ม ไอ พร้อมระบบ Apple CarPlay เนาะ Defi หกตัวติดให้ครบชุดนะครับใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ข้อเสียหรือว่าตำหนิอีกหนึ่งอย่างแล้วกันนะ เลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นสามพัน กิโลนะครับ แอบเยอะไปนิดนึงนะครับ เครื่องยนต์เราก็ยังรับประกันนะครับเหมือนเดิมเลย ให้อีกหนึ่งปี สองหมื่น กิโลนะครับ เครื่องยนต์ก็ถือว่าค่อนข้าง firm นะครับ ถึงแม้จะ สองแสน กิโลนะ แต่ว่านะครับ แก้มหน้านะครับ ฝั่งขวาคานหน้าคานกลางนะครับ ส่วนฝากระโปรงนะครับ ก็นี่สวยๆนะครับ filler เดิมๆแบบนี้นะครับ แต่ไม่เคยผ่านการชนหนักที่เข้าแน่นอนนะครับ ต้นตาลการันตีนะ อ่ะเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แองเท่มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน